เนื่องจากว่าช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในห้วงเวลาของปีใหม่นั่นเองค่ะ ก็เลยอยากจะเล่าถึงเมืองเมืองหนึ่งนะคะในทวีปยุโรปที่แฝงไปด้วยแง่คิดเล็กๆค่ะสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ปี 2569 นั่นเองนะคะหากคุณผู้ชมเดินทางไปยังทางตะวันออกค่ะของทางประเทศฝรั่งเศสนะคะใกล้กับพรมแดนเยอรมนีค่ะจะมีเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งที่หลายคนเรียกว่าเป็นเมืองในเทพนิยายเลยทีเดียว เมืองนั้นก็คือโกมาค่ะคุณผู้ชม เมืองเก่าในแคว้นอัลซัสค่ะที่เวลาที่นี่ดูเหมือนจะเดินช้ากว่าที่อื่นนั่นเองสิ่งแรกเลยที่หลายคนสังเกตเมื่อมาถึงโกมา ไม่ใช่ตึกสูง ไม่ใช่ถนนกว้าง แต่คือดอกไม้ค่ะคุณผู้ชม ดอกไม้ที่มีสีสันสดใสนะอยู่ตามหน้าต่างระเบียงไม้นะซอกกำแพงหิน แล้วก็คลองเล็กๆ ที่ไหลผ่านกลางเมืองค่ะ ดอกไม้เหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกจัดวางเพื่อการแข่งขันไม่ได้ปลูกเพื่อให้สวยที่สุดในยุโรป แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนที่นี่ค่ะ เพราะว่าชาวโกมาเชื่อว่าบ้านที่มีดอกไม้นะคือบ้านที่ยังมีชีวิต แล้วก็แม้ว่าอาคารหลายหลังเนี่ยจะมีอายุมากกว่าหลายร้อยปีค่ะ ผ่านทั้งสงคราม ผ่านการเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ แต่ว่าพวกเขาไม่เคยพยายามลบอดีตเหล่านั้นออกไปเลยกลับเลือกที่จะดูแลอาคารเก่า แล้วก็เปิดพื้นที่เล็ก ๆ ให้ดอกไม้เติบโตไปพร้อมกันค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ดอกไม้ไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องความรกนะคะแต่ว่าถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ถึงแม้ว่ากำแพงเก่าๆก็ยังจะมีสิ่งใหม่งอกงามได้เสมอ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมเดินไปช้าๆนะคะ ตามถนนค่ะ เราจะเห็นหน้าต่างบานเล็กๆ ที่มีดอกไม้สีแดง สีชมพู สีม่วงบานอยู่นะแม้ว่าบางวันเนี่ยอาจจะดูไม่สดใสก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของโกมาก็คือการที่เมืองเล็กๆ แห่งนี้นะกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งที่ไม่ได้เลือกเส้นทางการพัฒนาแบบเร่งรีบนะไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คใหม่ ไม่ได้ขยายเมืองด้วยตึกทันสมัย หากแต่ว่าเป็นการเลือกจะรักษารูปแบบของเมืองเก่าเอาไว้ให้ใกล้เคียงกับอดีตให้มากที่สุดนะทั้งเรื่องของอาคาร ถนนแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนค่ะ จนกลายเป็นเสน่ห์สำคัญนะที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งเทพนิยายนั่นเองนะคะ เรื่องราวของโกมาเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องราวที่ใหญ่โตนะแต่ว่าให้แง่คิดกับผู้คนที่กำลังจะเริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างอ่อนโยนทีเดียวนะคะเวลาที่เราเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะไม่มีสีสันเลย เป็นชีวิตที่ผ่านเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรมามากมายนะคะคุณผู้ชมมีรอยร้าว มีเรื่องราวที่อยากลืมนะคะแต่ว่าโกมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยมองเห็นคุณค่าของความงดงามในอดีตค่ะ แล้วก็เตือนเราว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องรื้อทุกอย่างทิ้งนะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในบางครั้ง การเติบโตเนี่ยอาจหมายถึงการยอมรับว่าตัวเราเนี่ยเคยเป็นใครมาก่อนนะผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้สิ่งดีๆ สิ่งที่งดงามนะงอกงามขึ้นบนชีวิตที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ดังเช่น ดอกไม้ที่อยู่ในเมืองเก่าแห่งนี้ ที่ไม่ได้ถามว่ากำแพงตรงนั้นเป็นกำแพงเก่าหรือว่ากำแพงใหม่นะมันมีแค่เลือกที่จะบานแล้วก็สดใสในที่ที่มันอยู่ก็เท่านั้นเองนะก็เหมือนกับการเริ่มต้นปีใหม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าว่า เราจะต้องกลายเป็นคนใหม่นะแต่เราก็แค่เป็นตัวเราที่ยังมีคุณค่างดงาม แล้วก็เติบโตอย่างอ่อนโยนนะคะและนี่คือเรื่องราวแง่คิดดีๆท่ามกลางเมืองเล็กๆในฝรั่งเศส ที่ไม่ได้สอนให้เราเนี่ยเร่งรีบที่จะเติบโตค่ะ แต่สอนให้เรานะคะอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจแล้วก็มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ผ่านมานั่นเองค่ะ